สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่หาดแม่พิมพ์นะครับระยองครับ
ปลอดภัยมาไว้ใกล้คุณกว่าเดิม
เราขับรถมาจากสัตหีบ
รู้ใจคุณว่าชอบเลือกเรามีอาหารสดหมูไก่อาหารทะเลชั่งกิโลขายเลือกให้ถูกใจ
ประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ คือไม่ไกลนะครับ และหาดที่นี่มัน
รู้ใจ
น่าเที่ยวนะครับ
สารพัดด้วยสารพัด
เราได้
ครบครันให้คุณสร้างสรรค์อาหารได้กว่า
สั่งกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
100 เมนู
เดี๋ยวให้ดูว่า
จดทำกับข้าวเมื่อไหร่ก็แวะมาที่โลตัส
มี อะไรบ้างนะครับ ที่นี่คือหาดที่สวยที่สุดในจังหวัดระยองนะ ผมว่านะ แถบนั่งกินข้าวนะครับ วันนี้จัดเบียร์กันนะครับ ที่นี่เขาไม่ห้ามเหมือนที่หาดแม่ลำพึงนะครับ
มีแก้วไข่
ไม่มีแก้วไข่หนูใส่ไว้เฉย
ตำไทยไข่เค็ม
ใส่ไว้ให้ตัวเองลืม
ไก่ย่าง
แป๊บซี่
แต่จะมีมาอีกนะครับ
ได้ไหม
ตอนนี้กับข้าวครบแล้วนะครับ เยอะมาก
ลูกแก้วนะ
ปลาหมึกย่างนะครับ และ
บ๊วยด้วยนะตัวเอง
อันนี้อร่อย
กุ้งชุบแป้งทอด
เยอะอยู่
กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะครับ ร้อนๆอยู่
ร้อนมาก
กรอบๆร้อน
ระวัง
อร่อยนะ น้ำจิ้มบ๊วย โอ้ย
ๆลูกแก้วกินกุ้งชุบแป้งทอดไหมลูก
ไม่ใช่อันนี้รวมไปด้วยเพิ่มปริมาณของเขาได้
แต่ก็กุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะ ร้อนไหมเนี่ยร้อนไหม
เหรอ
อืมอร่อย
ปลากระพงทอดกระเทียมนะครับ
กุ้งผัด แต่กระเทียมเนี่ยกินดีๆแข็งแข็ง
ไม่เอาอะ
กระเทียมแดง แต่ก็อร่อยนะ ข้าวผัดปูนะครับ ได้เนื้อปูมาเยอะจริงๆ
ปูแน่นๆ
กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลาเล่นน้ำแล้วนะครับ เอาร่มมากางแดดด้วยนะครับ
นี่นี่นี่แม่ทำนี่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  นี่นี่อะไรด้วยเนี่ย หอยนี่ไง นี่ไงเห็นหอยไหมน้องเห็นหอยไหม
มีปูแล้วครับ
อ้า ว ไม่กลัวแล้วเออเห็นไหมมันต้องมีคนเล่นต้องมีคนเล่นกับเขา
อายา น้ำทะเลใสครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นอยู่นะครับ คนเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์มันก็ มีบ้าง แต่ถ้าคุณกลัวโควิด จริงๆแล้วตรงนี้มันปลอดภัยอยู่นะครับ เพราะว่า ร้านหนึ่งมันจะมี นั่งแค่ 2-3 โต๊ะเองอะไรประมาณเนี้ย มันไม่อึดอัดหรอกครับ เนี่ยเขายังเล่น โดนัทกัน อ๋อไม่ใช่โดนัทเขาเรียกโซฟาใช่ไหมครับ เล่นโซฟากันสนุกสนาน banana boat ยังเล่นได้กันเลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ